ยังมีประชาชนในอีกหลากหลายพื้นที่ที่ประสบปัญหาความเจ็บป่วยและขาดแคลนรายได้เลี้ยงดูตัวเอง เช่นเดียวกับกรณีนี้ที่ศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันได้ทราบข้อมูลจากอาสาร่วมด้วยช่วยกันว่าพบผู้ป่วยพิการช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อยู่ในพื้นที่ยากลำบากและมีฐานะยากไร้วอนผู้ใจบุญเข้ามาดูแลช่วยเหลือ ศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิดจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมกับอาสาร่วมด้วยช่วยกันนครศรีธรรมราช สองเจ็ดศูนย์ สองหกเจ็ด และ สองหกแปด ได้ลงพื้นที่เยี่ยมคุณสุพล กิจบุรุษ อายุ สี่สิบเก้า ปี บ้านเลขที่ หก หมู่ที่ สี่ ตำบลท่าไร่ อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งนอนป่วยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตจากอาการเส้นเลือดตีบมานานถึง หนึ่ง ปี สาม เดือน ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ มีคุณปราณีเหมาะช่วย ภรรยา เป็นผู้ดูแล ซึ่งทีมงานพบว่าเส้นทางที่ใช้ในการเดินทางยังมีความยากลำบากต้องใช้การเดินเท้าเข้าไปประมาณ แปดร้อย เมตร จากถนนที่รถเข้าถึง โดยคุณปราณีเล่าให้ฟังว่าไม่มีรายได้ที่แน่นอน รับจ้างปอกกุ้งได้วันละ หนึ่งร้อย บาท ไปทำงานตั้งแต่ หกโมงเช้าถึง สิบโมงเช้าก็ต้องกลับเพื่อมาป้อนข้าวสามี ซึ่งเงินที่ได้มาก็ต้องนำมาซื้อผ้าอ้อมผู้ใหญ่ ไม่พอใช้ในแต่ละวัน สภาพของบ้านที่อาศัยก็เป็นเพียงกระท่อมเล็กๆ ฝนตกขึ้นมาก็ลำบากอย่างมาก ไม่มีแม้กระทั่งห้องน้ำ ทนอยู่ในสภาพนี้มานานมากกว่าหนึ่งปีแล้ว อยากให้ผู้ใจบุญเข้ามาช่วยเหลือดูแล
หนูหนูชื่อปานีหมอช่วย อยู่บ้านเลขที่หก
ค่ะ
หมู่หมู่สี่ตำบลท่าไร่อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
ค่ะ
เดือดร้อนเรื่องสามีนอนป่วยเป็นอัมพาต
ค่ะ
ซึ่งอยากให้ก็ช่วยเหลือทางคนใจบุญอันนี้
ค่ะขาดขาดแคลนด้านไหนคะตอนนี้
ก็ก็แกลเรื่องแพมเพิร์ส ไม่มีตังค์ซื้อ
ค่ะ
บ้านลำบากหลังคาก็รั่วมาแล้ว
กาบอกคนตกถึง
ฝนตกตึงก็รั่วควนรั่วใส่ใส่สามี
ทางทีมงานศูนย์จึงได้พูดคุยกับคุณอรุณ แก้วจำนง เจ้าพนักงานพัฒนาชุมชน องค์การบริหารส่วนตำบลท่าไร่ ซึ่งเล่าว่าจะเร่งประสานไปที่สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลเพื่อเข้าตรวจสอบ รวมทั้งยื่นเรื่องกับพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อช่วยเหลือเบื้องต้น
ตอนนี้ตอนนี้ผมยังไม่ได้รับทราบที่นี่พอดีน้องก็มาได้มาแจ้งผมไปประไรผมรู้แต่เดียวเดี๋ยวผมจะประสานทางอบสมาชิก
ค่ะ ค่ะ
ของของแต่ละหมู่ที่ก็รับผิดชอบพื้นที่ของ
ค่ะ
ของนายทุกคนเขตเบื้องต้นอยู่หรือเดี๋ยวผมจะลงพื้นที่ได้ เบื้องต้นจะช่วยเหลือในด้านสองพันบาทผมจอของจังหวัด
ค่ะ
ช่วยเหลือทางด้านคนพิการแต่ผมต้องลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมบ้านก่อน
ค่ะตัวเยี่ยม
สำหรับผู้ใจบุญที่ต้องการจะช่วยเหลือครอบครัวคุณสุพล ติดต่อได้ที่คุณปราณีเหมาะช่วย โทร ศูนย์ แปด สอง ห้า สาม สอง หนึ่ง ห้า สอง สาม หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง หก หก โดยทุกความเดือดร้อนเราสามารถร่วมแบ่งปันน้ำใจให้แก่กันได้ เพื่อสร้างสังคมที่น่าอยู่ หากพบเจอผู้ต้องการความช่วยเหลือ แจ้งได้ที่สายด่วน หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด